กราบสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะจ้าเนาะกะพบกับช่องอลิสลาNongKhaiจ้าช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของอ่านางจีเด้อจ้าเด้อเป็นช่องใหม่ของนางจี แล้วทีนี้ จีจะบอกประเด็นว่าทำไมจีเปิดช่องใหม่นะคะกะมี มาโดนแล้วที่ช่องเก่า เปิดการสร้างรายได้ไม่ได้เลยเนาะเปิดการสร้างบ่ได้ แล้วเฟซเก่าเอยแล้วก็ ช่องเก่าหันช่อง YouTube ช่องเก่าหันมัน กะหลักหมื่นหมื่นกว่าแล้ว หมื่น subscribe แล้วเนาะหมื่นกว่าแล้วหมื่นสามแล้ว แล้วที่นี่มันกะเปิดการสร้างรายได้บ่ได้จักเทียก็เลยมาต้องมา สร้างช่องใหม่สร้าง YouTube ช่องใหม่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจช่องอลิสลาNongKhaiนี้ด้วยนะคะก็ฝากให้ พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาให้กำลังใจกันในเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝาก ติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ เป็น EP แรกนะคะ เป็น EP แรกที่เข้ามา ลงคลิปช่องนี้นะคะกะ เป็นสาวNongKhaiแต่ว่ามาอยู่สกอตแลนด์จ้ะกะขอแนะนำตัวเป็นอีกรอบเนาะ ถ้า พี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหน ติดตามมาจากช่อง YouTube ช่องเก่านะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนขอบคุณจริงๆ จีก็ เสียดาย เสียดายช่อง ช่องเก่าของตัวเองมาก กว่าจะทำมาก็ใช้เวลาตั้ง สี่ห้า ปี แล้วทีนี้มันสร้างรายได้ไม่ได้นะทุกคนมันมันปิดกั้นการสร้างรายได้ให้ ในช่อง YouTube ช่องเก่าของจีเนาะจีก็เลยต้องมาเปิดช่องใหม่ มัน มันก็เป็นหลายครั้งแล้วแหละที่ ที่มันละเมิดอะไรของเขาก็ไม่รู้แล้วทีนี้จีก็สร้างรายได้ไม่ได้ ไม่ว่าแต่เป็นของจีเนาะเป็นตั้งแต่ ตอน จีก็มีหวังอะ่ะ จีหวังว่ามัน จีพยายามลงคลิปไปเรื่อยๆจีต้องมีหวังว่าจีต้อง ต้องต้องทำได้อะ่ะ คิดดูแล้วทีนี้มัน พอทำไปทำมา มันทำไม่ได้ มันเป็นมานานแล้ว มันเป็นมาตั้งแต่ที่ว่า ช่องหลายๆ ช่องอ่ะ โดนปิดสร้างรายได้เนาะไม่ใช่ว่ามีแค่ช่องช่องของจีคนเดียว ตอนนั้นเป็นช่องอลิสลาชาแนลนะคะ ทีนี้จีก็มาเปลี่ยนเป็นอลิสลาNongKhaiนะคะคำว่าอลิสลาNongKhaiนั่นก็คือชื่อชื่อของจีเองจ้ะชื่อว่าอลิสลา แล้วก็คำว่าNongKhai NongKhaiนี่ก็เป็นคนNongKhaiจากจังหวัดNongKhaiนะคะกับฝากเนื้อฝากตัว ฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับสุขุสุขคนให้กำลังใจและรักและติดตามจีด้วยนะคะบ่ว่าจะเป็นเมืองไทยเมืองลาวเมืองนอกพี่น้องก็วิงวอน อ่าวิงวอนขอพ่อแม่พี่น้องพี่ๆเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนเนาะ เข้ามาให้กำลังใจจีด้วยนะคะจีเสียดายแห้งเสียดายอีหลีเบิงนี่จีเอาขึ้นให้ดูนะคะนี่คือช่องช่องเก่าจีนะคะ หลักหมื่นสามแล้วพี่น้องจ๋าก็ยังเปิดการสร้างรายได้ไม่ได้เลยยังเปิดไม่ได้นะคะ จีก็เลย ตัดสินใจ ทำช่องใหม่นะคะตัดสินใจทำช่องใหม่ทำให้มันแบบ ต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้เพราะว่าเราผ่าน การทำช่องมาแล้วเราก็คงจะคิดว่า จะทำให้ดีกว่านี้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ จีกับโบแมนว่า ต่อไปนะคะ ต่อไป จีสัญญาจะทำคลิปให้ดีที่สุดแล้วก็จะเป็น คลิปที่มีตัวตนคือที่มีคลิปของจีทั้งนั้นเลยนะคะจะมีคลิปของจีทั้งนั้น จะทำให้ดีที่สุดนะคะทำให้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ อ่า ได้เขาจะเอิ้นยังไงล่ะทำให้พ่อแม่พี่น้องอะนะจะบ่ผิดหวังสิบ่ได้ผิดหวังหั่นนะเออ กะ จีเป็นคน NongKhai นะคะแต่ตอนนี้จีอยู่สกอตแลนด์ มาใช้ชีวิตอยู่สกอตแลนด์แต่ สิ้นเดือนนี้จีก็จะกลับไป NongKhai แล้วพี่น้อง สิ้นเดือนนี้จีจะกลับไป NongKhai ไปอยู่กับแม่หลังจากที่พ่อจีเสียเมื่อเดือน เมื่อปีที่แล้วเดือนเก้า พ่อจีก็เสียมา ห้าเดือนแล้วเนาะห้าห้าหกเดือนแล้วจีก็จะกลับไปอยู่กับแม่เป็นเพื่อนแม่สักระยะหนึ่งจีก็จะกลับไปสิ้นเดือนนี้นะคะหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนหรือ อ่าเพื่อนๆช่อง YouTube ทุกคน นะคะก็ฝากเขามากำลังใจคอมเมนต์คลิปให้แน่ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวว่างๆจีจะเข้าไปเยี่ยมไปกินข้าวนำจ้ะไปกินข้าวนำไปขอกินน้ำนำจ้ะก็ฝากให้เด้อจ้ะเป็นช่องเล็กๆช่องน้อยๆก็ฝาก อ่าให้ ทุกคน เขามาเบิ่งหลายๆก็บ่หวังหยังหลายจ้ะหวังขอให้ช่องนี้ผ่านเร็วๆนะคะ มันก็ต้องมีอยู่แหละเนาะพี่น้องหวังให้ช่องผ่านเร็วๆเนาะก็อยากให้มันผ่านเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้มันผ่านก็ต้องสิเฮ็ดคลิปให้ดีที่สุด จะทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วตอนนี้จีก็ไลฟ์ไม่ได้เนาะจีก็ต้องให้มันถึงประมาณห้าสิบ up ก่อนห้าสิบให้มีผู้ติดตามถึงห้าสิบ เนาะห้าสิบ ห้าสิบ up จีถึงจะไลฟ์ได้ตอนนี้จียังไลฟ์ไม่ได้นะคะจีก็ขอลงคลิปแบบนี้ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะก็ฝากในเด้อจ้าฝากทุกคนเข้ามาให้กำลังใจจีด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ อี พี แรก การที่จีออกมานะคะ จีก็ขอพ่อแม่พี่น้องเขามาให้กำลังใจในเด้อจ้ะ เดี๋ยวจีขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าได้จ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆที่เขามาให้กำลังใจละก็รับชมนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า